คราวนี้ลองไปดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการพิจารณาแผนฉีดวัคซีนโควิดเข็มสาม หรือเข็มกระตุ้นให้กับประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วอย่างน้อยแปดเดือน เบื้องต้น ญี่ปุ่นก็คาดหวังว่าอาจจะเริ่มต้นการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้กับประชาชนได้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลตั้งเป้าว่าจะประสบผลสำเร็จในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทุกคนที่ต้องการได้ครบคนละสองโดสค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่น ผู้เสนอแผนฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเปิดเผยว่าตามหลักการแล้ววัคซีนทุกโดสควรจะมาจากผู้ผลิตรายเดียวกัน แต่ในการหารือก็ได้มีการหยิบยกประเด็นการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นที่ต่างยี่ห้อจากสองโดสแรก ซึ่งรัฐบาลและผู้เชี่ยวชาญจะมีการศึกษาเพิ่มเติมก่อนพิจารณาข้อสรุปในเรื่องนี้ต่อไป ปัจจุบันวัคซีนโควิดที่ได้รับอนุมัติใช้งานในญี่ปุ่น ได้แก่วัคซีนจากไฟเซอร์ โมเดอร์นา และแอสตราเซเนกา ซึ่งเป็นวัคซีนตัวล่าสุดที่ญี่ปุ่นเพิ่งเริ่มฉีดให้กับประชาชนอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทั้งหมดเป็นวัคซีนแบบฉีด สอง โดส นอกจากนี้รัฐบาลญี่ปุ่นจะมีการหารือว่าประชาชนกลุ่มใดควรที่จะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สาม และจะมีการจัดลำดับกลุ่มที่ควรฉีดก่อน โดยอ้างอิงข้อมูลและกระบวนการจากชาติอื่นที่เริ่มดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มสามแล้ว
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ